สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับรุตสิทธิคนจนนะครับพยากรณ์อากาศนะครับเรามาติดตามลักษณะสภาพอากาศกันนะครับประจำช่วงค่ำของวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งล่าสุดนะครับ แบบจำลองนะครับก็ได้แสดงว่ากลุ่มฝนชุดใหญ่ยังคงอยู่ในอ่าวไทยนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่ากำลังจะเคลื่อนตัวพุ่งเป้านะครับเข้าประเทศไทยนะครับมากับกระแสของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็จะพัดแทรกเข้าไปก็ส่งผลทำให้ในช่วงตั้งแต่เที่ยงของวันนี้ถึงช่วงบ่ายนะครับก็เกิดมีฟ้าครึ้มเกือบตลอดทั้งวันนะครับอาจจะมีสลับกับมีแดดเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่จะเป็นฟ้าครึ้มนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่ง นะครับซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของกลุ่มเมฆในช่วงเย็นถึงค่ำของวันนี้นะครับก็มีการกระจายตัวของกลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ โอกาสพื้นที่ที่มีโอกาสจะตกก็ในส่วนของทางภาคกลางตอนล่างนะครับทางภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ ในส่วนของทางภาคใต้ในบางพื้นที่นะครับ แล้วก็อาจจะมีปริมาณของฝนเล็กน้อยตกกระจายตัวแถวทางภาคเหนือได้นะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเรดาร์นะครับตรวจจับปริมาณของฝนที่ตกลงมานะครับในช่วงเย็นๆค่ำๆของวันนี้กันนะครับ ตามเฉดสีที่เรากำลังดูกันอยู่นี้นะครับนี่ก็คือ เฉดสีเขียวนะครับบางพื้นที่เป็นเฉดสีเหลืองและก็สีส้ม ก็หมายถึงว่าเป็นปริมาณของฝนตั้งแต่เล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับขณะนี้นะครับก็มีตกอยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแถวทางภูเรือนะครับแถวทางจังหวัดเลยแล้วก็แถวทางหนองคายนะครับแถวทางโนนสว่างเชียงคานนะครับแล้วก็ แถวทางลมสักเพชรบูรณ์นะครับก็คือทางภาคเหนือนะครับ ที่ติดกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันตกของทางภาคอีสานนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็มีการกระจายตัว เล็กน้อยนะครับทางภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับแถวทางจังหวัดตากนะครับหรือแถวทางนาตาโพลำพูนลำปางนะครับก็มีฟ้าครึ้มๆแล้วก็มีฝนปล่อยๆแถวทางอุ้มผางนะครับ จากนั้นมาดูในส่วนของทางภาคกลางนะครับทางภาคกลาง วันนี้นะครับก็แถวเมืองเท้านะครับแล้วก็แถวท่ากระดานนะครับก็มีฝนตกแล้วนะครับแถวหลังเขา แล้วก็ทางฝั่งตะวันออกของทางภาคกลางครับแถวทางสระแก้ว สระบุรีนะครับขณะนี้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ แล้วก็แถวทางสมุทรปราการนะครับแล้วก็ทางโซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็มีเริ่มตกปล่อยๆแล้วนะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับก็วันนี้นะครับในช่วง เย็นๆค่ำๆนะครับก็มีการกระจายตัวของฝนนะครับก็ยังถือว่าเป็นเกณฑ์อยู่ เล็กน้อยนะครับแล้วก็ทางภาคตะวันออกตอนบนนะครับ ก็ยังคงมีตกในบางจุดแล้วก็เน้นตามแนวชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยนะครับเพราะว่า กลุ่มฝนส่วนใหญ่ที่เราดูกันอยู่เมื่อกี้นี้นะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่อยู่ทางบริเวณอ่าวไทยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ขณะนี้ยังอยู่ในบริเวณทางอ่าวไทยนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวมา ทำให้แถวทางตามแนวชายฝั่งของทางอ่าวไทยมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ ก็แถวบริเวณทางพนัสนิคมนะครับทาง บ้านบึงนะครับแล้วก็ทางบางพระนะครับศรีราชาแหลมฉบัง พัทยานะครับแถวทางชุมแสงนะครับแล้วก็แกลงนะครับแถวทางเขาชะเมานะครับแถวทางโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับก็มีฝนตกนะครับแล้วก็กลุ่มฝนกลุ่มใหม่กำลังเคลื่อนตัวไปปกคลุมแถวบริเวณจังหวัดตราดนะครับส่วนทางภาคใต้นะครับในช่วงค่ำก็เริ่มมีกลุ่มฝนจ่อที่จะเข้าแถวทางประจวบนะครับอ่าเลยเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แถวทางหมาบอมฤตนะครับแถวทางชุมพรนะครับแถวทางจังหวัดระนองนะครับบางสองลาแถวทางอ่านายานนะครับ แล้วก็ทางดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าทางบ้านนาพนมนะครับแล้วก็ทางปากคลองกระปงนะครับแถวทางพังงา นะครับท่าสนุกแล้วก็พระแสงนะครับวังหิน เนี่ยนะครับมีการกระจายตัวนะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยแล้วก็กระจายตัวอยู่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่กลุ่มฝนวันนี้ก็กระจายตัวอยู่ทางภาคใต้ช่วงทางตอนกลางนะครับแล้วก็ทางตอนล่างเล็กน้อยนะครับแถวทางสะบ้าย้อยลงมา ทางบริเวณอ่าจังหวัดยะลานั่นเองนะครับจากปัจจัยควบคุมลักษณะอากาศโดยทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับบริเวณทางภาคเหนือทางด้านตะวันตกของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลและรวมถึงทางภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับเกิดขึ้นกระจายตัวในบางพื้นที่เนื่องจากว่ามีกระแสของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทางทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ของทางประเทศไทยตอนบนต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับสำหรับมรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางอ่าวไทยและภาคใต้นะครับทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูอ่าสภาพอากาศในแต่ละภาคกันนะครับ ทางภาคเหนือก็คาดว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็พอตกในช่วงตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนนะครับ โดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร จังหวัดตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส กระแสของลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของทางภาคกลางครับ มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับ ส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ทางราชบุรี สมุทรสงคราม และทางสมุทรสาครครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และจังหวัดสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในส่วนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต จังหวัดกระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง